มาค่ะ ทาครีมนะคะ กันแดด L-RICH ด้วยกันนะคะ นมหกอ่ะโอเค ตอนนี้เราทาโลชั่นละทาเซรั่มทาอะไรก็แล้วแต่ที่ของคุณมีอยู่นะคะ แล้วก็รอมันแห้งก่อน นะคะ แป๊บหนึ่งเอาพัดลมโกกเนาะ นี่พัดลมอยู่ข้างหลัง อ่ะนะคะ L-RICH เป็นครีมกันแดดที่มีค่า พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกบวกนะคะ การที่มันครีมหรือโลชั่นที่คุณทาแล้วมันแห้ง มันจะ ทาแล้วซึมลงไป แต่ถ้าเกิดมันมีครีมมันจะไม่ลงนะคะ เพราะครีมกันแดดของเรากันน้ำกันเหงื่อนะคะ โอเคนะคะ มาเริ่มกันเลย นี่ เห็นไหมเกลี่ยง่ายนะคะ ตอนนี้พี่บอกได้เลยว่า <laughs> หลงรัก L-RICH แล้วนะคะ คือตื่นเช้ามาหรือว่าทุกครั้งที่อาบน้ำจะต้องเฮ้ยต้องทา L-RICH นะคะ อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ ลองซื้อไปใช้สักหลอดหนึ่งคุณจะติดใจ ตอนนี้นะคะ เราเปลี่ยน packaging ใหม่นะคะ เป็นแบบหลอดแล้วเพื่อสะดวกในการพกพา เพราะคุณสามารถทาซ้ำได้ระหว่างวันนะคะ เช่น พกไปไหน ยกตัวอย่าง สมมติคุณไปทะเล คุณเดินทะเลแป๊บหนึ่งคุณเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แดดเริ่มแรงเว้ย ซ้ำได้เลยนะคะ ไม่เป็นคราบ แต่ บอกได้เลยว่า คุณต้องเอาน้ำเอาเหงื่อออกก่อนนะ แล้วค่อยลงซ้ำได้
ถึงถึงไปไหนไป ไปร้านไหน
ไม่ใช่ไปซื้อของ
ซื้อไหน
โฮมโปร
ไปใครอ่ะ
มิสเตอร์ปาร์ค เห็นไหม
ไปซื้ออะไรของโป
ซ้ำได้เพราะหนูขออัดวิดีโอแป๊บนึง นี่นะคะ ซ้ำได้นะคะ
ไม่ไม่น่าไปไปนักว่าว่า
ซ้ำไปเพื่อให้รู้สึกว่าเฮ้ยหน้ามันเนียนขึ้น คุณสามารถซ้ำได้สองครั้งสามครั้งเอาที่สบายใจเลย ตอนนี้พี่บอกได้เลยค่ะว่าหน้าพี่เนี่ย นะคะพี่มองไม่เห็น เพราะฉะนั้น ความรู้สึกคนนั้นที่บอกว่าเฮ้ยเนียนแล้ว เป็นคนสายตายาวเห็นไหมต้องใส่แว่นตานะคะอ่ะโอเค เราก็จะเกลี่ยกันนะคะ แล้วบอกได้เลยว่านะคะ คุณสามารถลงแป้งพับแป้งฝุ่นแป้งอะไรก็ได้ที่คุณมีอยู่ สามารถลงได้เลยนะคะ หรือบางคนที่เป็นสาวๆวัยรุ่นพี่ว่าไม่ต้องเลยนะคะ อายุสามสิบเนี้ย นะคะ หน้ามันเขาเรียกว่าคอลลาเจนที่หน้ายังมีอยู่เนาะแต่พี่ห้าสิบหกแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องเติมแป้งนิดนึง นะคะ ลืมทาคอไหม บอกข่าวดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนี้ L-RICH นะคะ เป็นน้องใหม่ที่ไฟแรง เพราะฉะนั้นเขากำลังหาตัวแทน แล้วคุณโชคดีที่คุณได้ดูวิดีโอนี้ คุณได้ดูคลิปนี้นะคะ เราจะแปะไว้ที่ YouTube Facebook นะคะ TikTok นะคะ คุณสามารถทักเรามาได้เลยนะคะ คุณสามารถเป็นตัวแทนจังหวัดได้เลย เพียงคุณซื้อหนึ่งหลอดเท่านั้นนะคะ ภายใน สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ไปคิดดูว่า เฮ้ย ลงทุนแบบนี้แล้วจับจองได้เลยทั้งจังหวัดอะเฮ้ย มี on sale ด้วยนะ <laughs> พี่โชคโชคดีที่ได้จับได้คือจังหวัดชลแต่ถามว่าจังหวัดชล มาเป็นตัวแทนกับพี่ได้นะคะพี่จะแยกเป็นอำเภอให้นะคะมามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันแอลลิสนะคะเราจะจับมือนะคะเดินไปด้วยกันทำคนเดียวเหงา โอเคไหมอืมนะคะเราก็สามารถที่จะนะคะลงแป้งพับได้นะคะแต่ตอนนี้พี่ใช้เป็นเหมือนแค่ cushion ของเกาหลีนะคะแฟนซื้อมาให้ก็ต้องใช้ให้หมดเนาะจะได้ เห็นไหมนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดเรารู้สึกเราไม่มั่นใจนะคะเราก็จะใช้แปรงเกลี่ยอีกรอบนึง โอเคละ โอเค